3 2 1 10 3 2 1 10 สวัสดีครับและนี่คือรายการ EP วันนี้มีการแข่งขันที่มีชื่อว่าอย่าอ่านให้ดูสีนี่
แต่งตัวเฮียอะไร
ใส่สูททับไตอ่ะ
เรียบร้อยจัดเรียบร้อยจัดอ้าววันนี้เปิดแปลกหน่อยเอาเปิดธรรมดาก่อนทีนึงเพื่อให้คนต่อไม่ใส่เอฟเฟกต์ที่มันมีเขาชอบของเขาเลยสี่
slow slow slow
ก็มา โอ้ยดีสอบป้า
ร้องไห้เลยเหรอ
อ้าววันนี้มีเกมมาเล่นกันเป็นเกมอารมณ์แบบแฟนพันธุ์แท้3 วิ
อ๋อ
เห็นไหมที่เปิดป้ายมาแล้วพูด3 วิ 3 วิเปิดป้ายมา
เปิดมาแล้วอย่างนี้เหรอ
ได้เปิดเลยจัด
ไปครับ
เจอฟุโกโซล่าครับ
ถูกต้องนะครับ
กติกาก็คือจะมีตัวหนังสือขึ้นมาเขียนจะเขียนคำว่าสีดำสีเหลืองสีเขียวตามสีไปเรื่อยแต่เราห้ามอ่านให้ดูว่าตัวหนังสือที่ใช้เขียนน่ะคือสีอะไร
ยากอยู่นะ สีชมพูสีชมพูสีชมพู สีฟ้าอยู่แล้ว
ถูกต้องห้ามดู background ด้วย
สีชมพูนี่สีชมพู
ห้ามอ่านให้ดูตัวหนังสือนี้เฉยเป็นการทดสอบสมองประลองปัญญานี่นะ
เสียงดังทำไมวะ
วันนี้บอกไปแล้วครับผมที่มันก่อนหน้านี้อาจจะให้เป็นทีละ100 คะแนน
พูดเรื่องคะแนนก่อน
อะไรว่าได้กี่คะแนน
คนเข้าแข่งขันที่ได้ที่หนึ่งรับไปเลย20 ล้านคะแนน
เย้
แต่กรรมการมีไปแล้ว50 ล้าน
โอ้โหกรรมการมึงไม่แข่งจะเอาคะแนนเราคุยไอ้สัตว์
กรรมการต้องมีของกรรมการ
ไม่มี
ไม่มีเล่นทำไมคุณเป็นกรรมการไหนเหี้ยกรรมการต้องมีคะแนนอยู่แล้ว50 ล้านคะแนน
กรรมการไม่มี
แต่ที่หนึ่งอย่าลืมไป20 ล้านคะแนนนะครับใครได้หนึ่ง20 ล้านคะแนน
ใครได้มึงก็ได้อยู่ดี
ไม่น่ามันคือมาแต่งสูตรไม่บอกใครเลยเอา50 ล้านนี่
กรรมการต้องมีคะแนนเอาไว้เก็บไว้อยู่แล้ว
แล้วเราก็อยากได้นะคะแนนนี้
ก็จะมานี้นะห้ามอ่านตัวหนังสือที่เขียนว่าแล้วแต่สีแล้วแต่ต้องอ่านแค่ตัวเฉพาะสีที่อยู่ในตัวมัน
ต้องตอบสีของตัวหนังสือ
ถูกต้องเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าผู้เข้าแข่งขันเขาอยากได้20 ล้านคะแนนนี้ไปทำอะไรไปดูกัน
ผมเห็นไอชีพเดินผ่านไปแป๊บนึงฮะผมตั้งใจครับเพราะว่าถ้าในเรื่องไหวพริบเนี่ยผมคิดว่าผมทำได้แล้วผมจะคว้าคะแนน20 ล้านเนี่ย ไม่ได้
เกมนี้ผมตั้งใจมากครับผมอยากได้20 ล้านไปฝากลูกที่บ้านครับ20 ล้านคะแนนผมจะเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวผมครับ
เกมนี้ผมถนัดมากครับผมเป็นคนหัวไวครับไม่เชื่อเราครับ ไหวไหมครับ
ไม่ไหวคนละอย่าง
รู้เห็นเป็นใจกับเขาใช่ไหม
ผมจะเอาคะแนน 20 ล้านนี้เอาไปบริจาคตามวัดต่างๆ เพื่อเอาใบอนุโมทนาบุญมาลดหย่อนภาษีสิ้นปีครับ
คุณเหี้ย
สวัสดีครับวันนี้ผมตั้งใจมาแข่งพื้นที่ครับมาเอาคะแนนกลับไปฝากพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ถ้าผมได้คะแนน20 ล้านไปผมจะเอาไป เปิดกู้คะแนนครับเป็นกู้คะแนนนอกระบบ เวลาคุณแบบว่ารู้สึกท้อแท้ในใจแต่ว่าไม่มีกำลังใจเลยก็มาขอพี่ครับผมจะได้คะแนนครับผมก็ให้กู้สัก1 ล้านอะไรเงี้ยก็คิดดอกไปแต่วันนี้ผมไม่หวังอะไรมากครับก็อย่างเหมือนสุภาษิตที่ว่าเขียนเสือให้สวยแล้วก็เอามากู้คะแนนผมครับ
เริ่มนะไปกันยาวๆเลยนะ
เลยเลยเลย
เริ่มไปที่คนแรกนะมึงไม่รีบไปไหนตั้งท่าไปไหน
ไอ้ดิวเหรอมึงไม่เริ่มจากคนใกล้ก่อน
ไม่คนไกลก่อน
แล้วแต่กรรมการแล้วแต่กรรมการ
ใจไม่เยอะกรรมการใจไปเยอะ
มา
ถ้าพร้อมแล้ว3วิเท่านั้นนะครับ1 2 3ไปครับ
สีชมพู
3 วินานไปวะ
โอ้เดี๋ยวมานะครับ3วิเท่านั้นนะครับ
ไวสัตว์
โอ้โหไวเว้ย
พร้อมแล้ว1 2 3
ตอบเร็ว
สีส้ม
2 3
ตอบเร็ว
สีส้ม
ตีหัวตัวเองตีหัวตัวเองเลย
ลุงตีดีกว่า
เนี่ย
มาตะป้องนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว3 วิ1 2 3
ไปลงเลยสีชมพู
ไปไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน
3 วิเท่านั้น เฮ้ยสมองมึง
บิ๊ก
1 2 3
สีฟ้า
มีนะครับพร้อมแล้ว3 2 1
สีเหลือง
เฮ้ยเก่งจัดเลย
เหี้ยประสาทไวสัตว์
ไม่โลก
พร้อมแล้ว3 2 1
สีเขียว อะไรเนี่ย
2 1
สีเขียว
สีเขียว
ถูก
เอาต่อไปไอ้เดี๋ยว
เร็วพร้อมแล้ว3 2 1
สีแดงเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยผ่านรอบนี้ไปเสร็จแล้วลดไหมเหลือ2 วิพอ
2 วิพอ
2 วิพอ
วิโหแค่3 วิพูดไม่ได้น่ะ
โอ้นะ3 วิดูนะ
กดปุ๊บตอบปั๊บ
3 2 1
ไป
สีชมพู
เฮ้ยเหี้ยอย่างนี้ได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ
นี่มัน2 วินะเว้ย
ต่อไปตาป้องอ่ะ
หาเรื่องหาเรื่องโด
เฮ้ย
พร้อมแล้ว3 2 1
ไอ้ป้องตอบเลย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 
เหลือง ไอ้ป้องตาบอดสีไอ้กันเอาไปได้คะแนนไป
บิ๊กไป
พร้อมแล้ว3 นี่3 2 1สีแดง
ก็โดน
โอ้โห
สุดเลยว่ะ
เหี้ยมีใช่ไหม
มา
กี่สีแล้ว
มาพร้อมแล้ว3 2 1
สีเหลืองสีเหลือง
สีดำ
3 1
สีเหลือง
เฮ้ย3 1
สี
3 1
สี
3 1
อยากโดนอยากโดน
3 1
สีฟ้า
สุดท้ายแล้วครับ
ป้องเลย
3 2 1
สีส้ม
เหลืองโดนแล้ว
บอดสีแล้วป้องตาบอดสีด้วย
3 2 1
ไอ้ป้องตอบเลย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 
เหลือง
ไอ้เหี้ยครับจากการแข่งขันครั้งนี้
เฮ้ยเหรอ
หมดแล้ว
เจอเหรอ ไอ้เหี้ยสลับและรีรันใหม่ได้
ได้สับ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 
โอเคครับผมรอบ2นะครับเดี๋ยวลูกคะแนนแต่ครั้งนี้คือใครตอบผิดออกไปเลยนะครับผม
ใจร้าย
เริ่มจากคำแรกนะครับเริ่มจากปกป้องก่อนนะครับ
มา
3 2 1
สีดำถูกเลย พูดไป
3 2 1ไป
สีเหลืองโอ้
สีเหลือง
ตกรอบ
3 2 1
สี
2 1
สี สี ไปได้แล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
กูชอบหมาด้วยนะ
เกือบแล้ว พอนะครับ
ที่เหลือน้อยแล้ว
3 2 1
สีฟ้า
เฮ้ยยอดเฮ้ยบังเบียดเข้ามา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 อีมีนะ3 2 1
สีแดง
ว้าว
เกือบแล้ว
เฮ้ย
เกือบแล้ว
นะครับไอ้บิ๊กนะครับไอ้บิ๊กนี่มันหัวไวเหลือเกินไอ้สัสเฮ้ย ถ้าพร้อมแล้วขอสองสีสีอะไรกับสีอะไร3 2 1เขียวกับม่วง
ชัดเลยเขียวไม่ได้น้ำเหลือง
น้ำเหลืองน้ำเหลือง
เราไปรอบเลย
โอ้รอบใหม่
เฮ้ยเพิ่มวินี่อย่างเงี้ยสาม
ไม่เพิ่ม
เฮ้ยไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่มเลย
ไม่เพิ่มได้ไงล่ะ
ไม่เพิ่มหรอ
ไอ้เหี้ยกระเด็นไปติดกำแพงอย่างเงี้ย
มันจริงจังกันจังวะ
ขอสองสีนะครับ
ได้ครับได้ครับ
3 2 1สีอะไรสีอะไร
สีเขียวสีชมพู
โอ้ยช้า
เวลา
ช้ามาผู้ท้าชิงคนต่อไปนะครับผมอาบอลและพี่บีนะครับพร้อมแล้วนะครับสองสีนะครับมีสีอะไรกับสีอะไรนะครับ3 2 1
สีเหลืองสีชมพู
2 1
สีเหลืองสีชมพู
ไม่ต้องมาชมที่อะไรนั่นเลย
สีเหลืองสีน้ำเงิน
มาออกไป
โอ้ยไอ้เหี้ยถ้ากูตอบไม่ได้ก็คือตกรอบหมดเลยเหรอ
ไปสองสีนะครับพูดออกมานะครับ3 2 1
สีชมพูสีดำ
เฮ้ยสีชมพูสีส้มอ่ะ
ชมพูสีดำยังได้อยู่
ไอ้เหี้ย
ได้คะแนนไปได้คะแนนไปเพิ่มเป็น3
โอ้ย
พร้อมไหม3นะเอาเป็น3วิสีละวิสีละวิถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
สีเหลืองสีฟ้าสีชมพู
เฮ้ยสีเหลืองสีฟ้าสีชมพู
ไอ้เหี้ยเลยเอาสีโอ้โหไอ้เหี้ยยัดแม่
ไปเฮ้ยเดี๋ยวหกสีได้ไหม
หกสีแต่ไม่ต้องพูดสีได้ไหมอ่ะ
หกสีเลย
เอองั้นไม่ต้องพูดสีได้เปล่า ให้กูกี่วิเนี่ย
3วิ6 4 3
มาไอ้สัตว์มา
1 2 3
เหลืองส้ม
แม่งเรียงขึ้นมาแบบเป็นแบบตาลายเลย
ทุกคนตกรอบ
ใครเรียนตอบได้ไหม
โอเคครับเดี๋ยวจะมานับคะแนนกันนะครับผมว่าใครได้กี่คะแนนบ้างคนที่ได้1ได้ไป20ล้านคะแนนกรรมการได้ไป50นะครับผม
แล้วพวกกูที่แข่งคือแบบปลอบใจสักหน่อย10 คะแนนขอ
อยากได้คุณ
อยากได้อะไอ้เหี้ยกูรอบก่อนลองด้วย
พูดสีถูกจะอ่านก็ได้นะอ่านนะไม่เอาสีไม่เอาสีแล้วนะ
อ๋ออ่าน
1 2 3
แค่นี้ทำไม่ได้จบมึงไม่ได้คะแนนหรอกเออกูไม่เอาก็ได้10 คะแนนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยแค่10 คะแนนยังห่วง
เดี๋ยวดูครับผมว่าช่วงหน้าใครจะได้คะแนนเท่าไหร่บ้างและใครได้20คะแนนไปไปดูกันครับผม มาโอเคผมมารวมคะแนนกันว่าใครได้กี่คะแนนกันบ้างเอาที่โหลก่อนที่โหลคือพี่อู๊ด
กับพี่ดิว
อู๊ดกับดิวไอ้ที่โหลครับได้ตอบได้แค่2ข้อเท่านั้น โอ้ยคะแนนก็ไม่ได้
ไม่ได้คะแนนเลย
ที่รองลงมาปกป้องครับ
ถือว่าโง่แต่ไม่โง่มาก
ตอนแรกไม่ได้ตบมือ
โง่ไม่สุดที่เราต่อมาคือบิ๊ก
ไม่ฉลาดมีผล
อันนี้ไม่ อันนี้โง่อันนี้โง่มากมึงโง่
และที่หนึ่งใครเอ่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
ต้องลุ้นอีกเหรอ
เหลือเปิดโชว์อย่างนี้ก็ต้องลุ้นที่อะไรกันวะ
ที่หนึ่งคือพี่เมย์
เฮ้ยกูได้20 ล้านเนี่ย
ไม่ใช่
ตกรอบตัวสุดท้ายไง
ที่หนึ่งต้องแบ่งหารครึ่งกับที่สอง
ได้คนละ10 ล้าน
ใช่แต่ว่าขอ 7% กับกรรมการนิดนึง
โอ้โหได้10 ล้านมึงจะเอา 7% อีกกูอยากรู้จริงมึงไปยืนมึงนี่มึงจะตอบได้ไหม มาเยอะป่ะอ่ะมึงยืน
ถ้าตอบผิดหักคำละ10 ล้านคะแนน
มาพร้อมยัง
ที่สามมันหาได้ยากเว้ย
พร้อมยังให้แค่2วินะเว้ย1 2ไปเด้ง1 2เฮ้ย
ถูก
I've been just picking up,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  picking up pieces of you.
1 2ไปเฮ้ย
Got a different view 여유롭게 달려와.
1 2ไป
ได้ถึงฟ้า
เฮ้ย
ฟ้า
1 2
เหลือง
1 2ไป
ดำ
เฮ้ย
ฟ้า โอเคเป็นการฝึกสมองที่ดีเหมือนกันเกมแบบนี้นะครับมันแยกประสาทได้นะครับผมลองไปให้แบบว่าอาม่า
กลับมาแล้ว หายไปนานนะหายไปนาน
ก็ช่วยได้จริงอันนี้ช่วยได้จริงฝึกสมอง
แยกประสาทแยกประสาทการอ่านกับการมอง
ถูกต้องครับผมอ้าวเราเล่นได้นะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้เหลือเกิน
ชอบจัด
ชอบมากเสียง
กดลงไปกดลงไปปุ่มแดงๆไม่ใช่สิวสบอลนะปุ่มแดงๆคือ subscribe ถ้ากดผิดกดสิวแตกซะแป๊ะเข้าไปต้องมา
ไปแอลกอฮอล์ดิ
เออเลทันนิด
อ้าวไปติดตามได้ผมกดไลค์ subscribe กดแชร์โอน่าด้วยนะครับผมเสื้อสวยให้ที่หน้าช็อปเลยที่กำหนดมีโคตรเยอะตอนนี้เหลือล้นไปหมดนะครับผมว่าเอามานั่งแดกเล่นไปแล้ว ผมจะขึ้นฟันมาเป็นที่นี่อยู่แล้วนะครับผมติดตามช่องทางของเราส่วนตัวได้นะครับผมมีเยอะมากมายเลยครับผมไปดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้โอน่าขอลาไปก่อน ม่วง
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเร็วจัด
จัดเลยกูไอ้เหี้ย